สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปินทิกัสสะอาราเม ตัตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขากัตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานัง ปิโยโหติเทวตารักขันตินาสสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิป สีทติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพมโลกุปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะ อิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาสตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาสตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนุปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปุคลาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุคลาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาหิติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเจตวาอปิรนายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาหิอิเมหิ อัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตา จะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิทัติตา สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวพร้อมวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ